สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ้ะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางมาให้อีกคือเก่าเนาะจ้ะหุ้นดาวโจนส์ VIP คืนวันที่ 9 เดือน 4เนาะจ้ะแต่ก่อนจะรับชมแนวทางเนาะมาเบิ่งผลของวันที่ 8 กันก่อนเนาะจ้ะวันที่ 8 ดาว VIP 972 กับ 38 เนาะ972 เข้าเด่น 7นะจ๊ะเด่น 7 วิ่งรูดตัวเจาะบ่มาเนาะจ้ะเนาะส่วน 38 38กาหลุดนะจ๊ะดาวปกติ 112 ก็หลุดเนาะ55 ก็หลุด เข้าเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดได้รอบ VIP นะจ๊ะนอกนั้นก็หลุดไปเนาะส่วนตารางเนาะจ๊ะตารางเก่ากับมาเนาะเก่ากับมา1กับมานะจ๊ะส่วน1ก็ส่วน4กับ6บ่มานะจ๊ะเนาะก็ยินดีกับสายวิ่งรูดนะจ๊ะแต่สายจอเฮารอบนี้พลาดไปเนาะ ตามต่อวันที่9จ้า สำหรับแนวทางมีเขามีรถป้าปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง แนวทางจะเขาจะรุดผิดพลาดประการใดแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่ได้มากอะคำนวณมาจากผลที่ออกนะจ๊ะอาจจะเข้าบ้างรุดบ้างหรือปะปนกันไปผิดพลาดประการใดก็บ่ว่ากันเนาะ ส่วนตัวเด่นเนาะจ๊ะแอดมินให้เด่น0กับเก่าวิ่งรูดเนาะส่วนตัวเจาะมี 0 0 0 1 0 5 0 7 9 0 9 1 9 6 9 7ส่วนเลขตารางเนาะจ๊ะเลขตารางก็มี5เนาะ5 3 6 2สายวิ่งรูดนะจ๊ะนำไปวิ่งรูดได้เลยนะจ๊ะเนาะส่วนในตาราง ส่วน2ตัวก็อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะทุกแนวทางต้องไปกลับนะจ๊ะเนาะ ทุกแนวทางต้องไปกลับ ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะตัวเน้นมี 0 0 0 1 9 0 9 7สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP นะจ๊ะวันที่ 9ก็ขอให้มีโชคมีลาภลำๆรวยๆปังๆเนาะสำหรับแนวทางที่แอดมินให้นะจ๊ะเนาะก็ ตัวเน้นนี่แอดมินเป็น ชอบส่วนตัวนะจ๊ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องตามเนาะถ้ามักถ้าชอบก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ๊ะส่วนตัวเด่นถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้ก็ลองเอาตัวที่เฮามักเฮาชอบไปจับใส่ได้เลยเนาะจ๊ะเนาะส่วนในตารางก็นำไปวิ่งรูดได้หรือว่าจะจับได้สุด2ตัวในนี้ก็ได้เนาะ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะจ๊ะก็ขอให้มีโชคมีลาภลำๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนนะจ๊ะไว้พอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ